เด็กชายกับแกะป่า เด็กชายคนหนึ่งเลี้ยงแกะอยู่บริเวณทุ่งหญ้า สักพักหนึ่งท้องฟ้าเริ่มมืด เด็กชายจึงพาแกะวิ่งหาที่หลบฝน ในที่สุดฝนก็ตกลงมา เด็กชายพาแกะวิ่งไปที่ถ้ำบริเวณนั้น เมื่อหลบฝนอยู่เขาสังเกตว่าตอนวิ่งเขาเห็นถ้ำใกล้ๆถ้ำนี้อีกหนึ่งแห่ง รอฝนเฉยๆก็รู้สึกเบื่อจึงทิ้งแกะไว้และไปสำรวจถ้ำข้างๆดู เมื่อเขาเข้าไปก็ไปเจอกับฝูงแกะป่าเป็นจำนวนมากที่เข้ามาหลบฝนในถ้ำแห่งนี้ เขามีความคิดขึ้นว่าเขาจะเอาแกะป่ากลับบ้านด้วยเขาจะได้มีแกะเยอะขึ้น เขาจึงนำหญ้าที่ควรจะเตรียมไว้ให้แกะของเขาเอามาให้แกะป่าแทนจนไม่ได้สนใจแกะของตัวเอง ฝนตกอยู่หลายวันในที่สุดฝนก็หยุดตก เมื่อฝนหยุดปรากฏว่าแกะป่าทั้งหมดวิ่งเข้าป่าไปไม่ยอมกลับไปที่บ้านกับเขา เขาไม่รู้จะทำอย่างไรจึงกลับไปหาแกะที่เขาทิ้งไว้ แต่ปรากฏว่าพวกแกะอ่อนแอมากเพราะไม่ได้ทานอาหาร เขาจึงรีบหาหญ้ามาให้พวกแกะและดูแลพวกมันอย่างดีในใจก็รู้สึกผิดต่อพวกแกะ ในที่สุดพวกแกะก็แข็งแรงขึ้นและกลับบ้านไปกับเขา เขาได้บทเรียนจากการกระทำของเขาและใช้ชีวิตกับแกะของเขาอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเรามันจะไม่ยอมอยู่กับเรา ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ